สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับคลิปนี้นะครับพบกันนะครับกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่5นะครับมีนาคม 2568 นะครับผมก็เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ ในงวดล่าสุดนะครับพี่ๆเนาะ น่าเสียดาย3ตัวนะครับแล้วก็ตัวเจาะด้วยนะครับพี่ๆ3ตัวเนี่ยผมให้412เนาะ3ตัวเขาออก411นะครับพี่ๆดู ผลที่ออกนะครับเลข6ตัว05 04 11 05นะครับ เลขล่างชุด6ตัว04เลขล่างชุด4ตัว3ตัว411นะครับผมให้412นะครับแล้วก็เน้น12เนาะ เข้ามา11นะครับพี่ๆนะครับเลขเด่นเนี่ยใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่04ใครเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่12เนาะ เข้าไปที่11นะครับมาเลขเด่นเนาะเจาะไม่มานะครับในงวดล่าสุด ก็ต้องขออภัยสายเจาะด้วยนะครับพี่ๆแต่ว่าเลขเด่นเรานี้มาทั้ง2ตัวเลยนะครับ ส่วนแนวทางในวันที่5นะครับพี่ๆแนวทาง วันพุธที่5นะครับมีนาคม 2568 ในงวดนี้นะครับพี่ๆผมได้เลขเด่น5ตัวนะครับพี่ๆเนาะได้เลขเด่นแค่5ตัวนะครับก็ถือว่าน้อยลงเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับในงวดนี้แอดก็ ขออวยพรนะครับให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางกันนะครับผมให้ไปที่เลข6เลข0เลข1เลข7แล้วก็ เลข2นะครับพี่ๆเนาะ17620นะครับ เลขเด่นตาราง ตัวเด่นในงวดนี้นะครับ นะครับขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่ๆเดี๋ยวนะครับ เลขเด่นในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข6กับเลข0นะครับพี่ๆได้6กับ0เนาะ0น่าจะยังอยู่นะครับพี่ๆเนาะในงวดล่าสุดเนี่ยเข้ามาเลขล่างชุด6ตัวด้วยเนาะ แล้วก็เลขล่างชุด4ตัวนะครับ ตัวประกบคู่นะครับพี่ๆ ตัวประกบคู่ก็จะมีในที่61 62 67 01 02 07นะครับ 3ตัวให้ไปที่ 02 67 61นะครับ62นะครับพี่เนาะ หรือจะมา61นะครับ62 67 02นะครับพี่3ตัวผมให้ไปที่602 067นะครับ602 067เนาะ วิ่งรูดนะครับเม็ดเดียว0กับ6ผมให้ไปที่เลข6นะครับ ให้ไปที่เลข6นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ นะครับวันที่5เนาะวันที่5มีนาคม 2568 ก็ขอให้แนวทางวันพุธนะครับปังๆเฮงๆเนาะอยากให้พี่ๆสมาชิกมีโชคเลข3ตัวนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ